เมื่อคืนนี้ประมาณสัก3 ทุ่มนะครับมีคำสั่งของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ แล้วคำสั่งนี้ออกมาแล้วก็ฮือฮาเลยนะครับเป็นคำสั่งแต่งตั้งให้ข้าราชการไปปฏิบัติหน้าที่เพื่อให้การปฏิบัติราชการของส่วนราชการนั้นๆเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับประมาณว่าคำสั่งย้ายนะฮะ3ข้าราชการระดับสูงนะครับ1ให้นายสุวิจักขณ์ นาควัชระชัยเลขาธิการสภามาปฏิบัติราชการที่สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็ให้รองเลขาธิการสภาที่มีอาวุโสสูงสุด รักษาการแทนนะฮะ2ให้นายอรรถพลใหญ่สว่างอัยการสูงสุดมาปฏิบัติหน้าที่ที่สำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ แล้วก็ให้นายตระกูลวินิจฉัยภาครองอัยการสูงสุดไปรักษาราชการแทนอัยการสูงสุดนะครับ3ให้นายสุรชัยศรีสารคามปลัดกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารหรือว่าปลัด ICT มาปฏิบัติราชการที่สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็ให้นางเมธินีเทพมณีผู้ตรวจราชการของกระทรวง ICT เป็นผู้รักษาราชการแทนนะฮะนี่นะครับ3คนนี้นะครับถูกย้ายไปปฏิบัติราชการที่สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ3คนนี้ก็ ที่ผ่านมา บทบาทก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณอรรถพลใหญ่สว่างอัยการสูงสุดนะฮะคุณสุวิจักขณ์ นาควัชรชัยเลขาธิการสภาที่มีเรื่องคอรหาเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยอยู่หลายเรื่องนะฮะคุณสุรชัยศรีสารคามปลัด ICT คนนี้ก็ถือว่าเป็นคนของฝ่ายการเมืองในซีกของพรรคเพื่อไทยชัดเจนนะครับข่าวว่าเป็นสายตรงของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ด้วยนะฮะนายคนนี้เคยมีภาพที่ไปถ่ายรูปคู่กับทักษิณชินวัตรด้วย
ใช่
และปลัดคนนี้แหละฮะตอนที่ Facebook ล่มออกมาก่อนเพื่อนเลยออกตัวแรงเลยว่าเนี่ยคสช.สั่งบล็อก
เออ
นี่
โอ้โหเผือกร้อนเลย นะฮะ